สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง chefsdan วิดีโอนี้มาพบกับเมนูข้าวผัดกะเพราคลุกหมูสับนะครับ มาดูกันนะครับ เมนูนี้แซ่บมาก ห้ามพลาดเลย
เริ่มต้น ใส่น้ำมันประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ กรัมนะครับ ใส่กระเทียมตามลงไปนะครับ สิบ กรัม พริกขี้หนูนะครับ พริกขี้หนูสับ สิบห้า กรัม ผัดให้หอมก่อนนะครับ ได้ที่แล้วก็ใส่หมูสับตามลงไปนะครับ ปรุงรสด้วย น้ำมันหอยนะครับ สิบ กรัม ซอสปรุงรส ห้า กรัม น้ำปลา ห้า กรัม น้ำตาลทราย ห้า กรัม ผงปรุงรสเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะครับ พริกไทยป่นเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะครับ มาต่อกันเลยนะครับ แล้วก็ซีอิ๊วดำ สองช้อนชานะครับ น้ำเปล่าประมาณสี่ช้อนโต๊ะครับผม กวดสักนิดเข้ากันสักนิดนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะนำข้าวลงไปคลุก อันนี้นะครับ ก็เอาข้าว ลงไปคลุกนะครับ ข้าวหนึ่งร้อยหกสิบกรัมนะครับ อันนี้เป็นข้าวเก่านะครับ แช่เย็นแล้วก็ มันจะร่วนเรียงเม็ดผัดง่ายนะครับ สีสันก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบเข้มกว่านี้ก็ได้นะครับ น่าจะกำลังเหมาะสมนะครับ ใส่พริกชี้ฟ้านะครับ ลงไปสัก สี่ห้า ฉลับนะ ใบกะเพรานะครับ สิบห้า กรัม สามารถใช้เป็นเนื้อใช้เป็นหมูใช้เป็นไก่ทดแทนได้หมดนะครับ หรือเป็นทะเลก็ได้นะครับ ตัวข้าวผัดกะเพราคลุกเนี่ยจะถูกปากคนไทยเลยนะครับ ส่วนตัวผมก็ค่อนข้างชอบเมนูนี้นะครับ ทำทานบ่อยเหมือนกัน ช่วงนี้เราก็ทานสมุนไพรกันเยอะนะครับ ป้องกันโควิด เพิ่มพูน คุ้มกันให้กับร่างกายได้ครับ เร่งไฟสักนิดนะครับ ผัดให้ข้าวเต้นข้าวแห้งร่วนจะน่ากินนะครับ ประมาณนี้นะครับ ข้าวผัดกะเพราคลุกหมูสับ
เมนูข้าวผัด กะเพราคลุกหมูสับนะครับ เมนูนี้อร่อยนะครับ รสชาติเข้มข้นแล้วก็ถูกปากแน่นอนครับผม วิดีโอนี้ถ้ามีประโยชน์ฝากกดติดตามช่อง chefsdan ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เพื่อนๆสามารถจะคอมเมนต์เข้ามาสอบถามสูตรอาหารหรือว่าปัญหาอาหารต่างๆนะครับ ผมจะเข้ามาตอบที่คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ